รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง และโลกใบนี้ คุณผู้ชมครับ คนทำงานโดยส่วนใหญ่หากพูดถึงวันหยุดยาวก็มักจะนึกถึงการวางแผนออกเดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ใหม่ๆ เพื่อเป็นการพักผ่อนและเติมพลังชีวิตให้กับตัวเอง ซึ่งปัจจุบันก็มีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย รวมถึงรูปแบบการท่องเที่ยวของคนรุ่นใหม่ก็เริ่มเปลี่ยนไป เราเริ่มคุ้นหูกับคำว่าท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การท่องเที่ยวเชิงเกษตร การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และแม้กระทั่งการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นรูปแบบของการท่องเที่ยวเพื่อชุมชนครับคุณผู้ชมอาจสงสัยว่าแล้วการท่องเที่ยวของเราจะเกี่ยวข้องยังไงกับชุมชน วันนี้เราจะมาหาคำตอบด้วยกัน ผ่านชีวิตการทำงานและแนวคิดของคนเปลี่ยนโลกสัปดาห์นี้ เขาเป็นคนรุ่นใหม่ ผู้ที่ทำงานออกแบบเส้นทางการท่องเที่ยว ร่วมกับคนในพื้นที่ เพื่อสร้างการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนให้เกิดขึ้นในชุมชนนั่นเองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อไผ่สมศักดิ์บุญคำครับเป็นตอนนี้เป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมที่ทำเรื่องท่องเที่ยวโดยชุมชนครับ
การท่องเที่ยวโดยชุมชนที่คุณไผ่ทำในชื่อของ Local Alike คืออะไรครับ
Local Life เป็นกิจการเพื่อสังคมที่เราทำเรื่องพัฒนาท่องเที่ยวโดยชุมชนนะฮะก็ทำงานอยู่สามอย่างด้วยกันนั่นคืออย่างแรกคือทำงานกับชุมชนนี่แหละให้เขาให้เขาสามารถจัดการท่องเที่ยวชุมชนได้ครับอย่างที่สองก็คือเชื่อมต่อตลาดในรูปแบบของบริษัททัวร์ของ Local Alike กับรูปแบบของ Marketplace เว็บไซต์อะฮะที่เชื่อมต่อกับนักท่องเที่ยวครับแล้วอย่างที่สามก็คือใช้เงินจากการท่องเที่ยวในการพัฒนาชุมชนต่อ
ก่อนที่จะมาทำการท่องเที่ยวโดยชุมชน คุณไผ่เรียนจบอะไรและทำงานที่ไหนมาก่อนครับ
ก่อนที่จะทำ Local Life เนี่ยผมจบ คือแต่ก่อนหน้านี้ผมจบวิศวกรมา ก็ทำงานโรงงานอยู่ สาม ปี หลังจากนั้นก็อยากเปลี่ยนแนว คิดว่าน่าจะทำอะไรเพื่อสังคมได้มากขึ้น ก็เลย ลาออกจากวิศวกรไปทำไปเรียนต่อการบริหารธุรกิจแบบยั่งยืนที่อเมริกา เสร็จแล้วก็ได้กลับมาร่วมงานเป็น เป็น Business Development ให้กับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงที่ดอยตุงอะฮะ แล้ว หลังจากนั้นก็ได้เริ่มทำ Local Life เต็มตัวครับ
นำประสบการณ์จากสิ่งที่เรียนและงานที่ทำมาใช้ในการเริ่มต้นธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อชุมชนยังไงบ้างครับ
สิ่งที่ประสบการณ์ที่ผมนำมาใช้จากการที่ผมเรียนการบริหารธุรกิจแบบยั่งยืนที่อเมริกาจะเป็นเรื่องของทักษะการบริหารนะฮะ การบริหารธุรกิจก็คือเรียนเหมือนเหมือนเหมือนคอร์ส เอ็ม บี เอ ปกตินี่แหละ แต่ใส่ในเรื่องของว่า ทำยังไงให้มันยั่งยืนมากขึ้น ถ้าจะจัดการบัญชีจัดการยังไงให้มันยั่งยืนมากขึ้น จัดการทรัพยากรบุคคล operation ยังไงให้มัน มันยั่งยืนในมุมมองใส่ Life Cycle Analysis เข้าไปหรืออะไรต่างๆนานามันจะมี framework ของความยั่งยืนที่เราต้องใส่เข้าไปในทุกวิชาของ เอ็ม บี เอ ฮะเอามาปรับประยุกต์ใช้กับงานได้เพราะเราทำงานกับคนทำงานเรื่องท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นความยั่งยืนก็สำคัญเหมือนกัน ส่วนสิ่งที่ได้จากมูลที่แม่ฟ้าหลวงหรือดอยตุงเนี่ยจะเป็นเน้นเรื่องของการทำงานกับคนกับชุมชนยังไงให้เขาเชื่อใจเราแล้วเราเชื่อใจเขาหรือ เดินไปด้วยกันได้
การที่จะเข้าถึงหัวใจของชุมชนเพื่อสร้างความเข้าใจและเชื่อใจกันต้องทำยังไงบ้างครับ
เขาเน้นให้ทำงาน กับคนให้ฟังเยอะๆ ซึ่งทักษะการฟังสำคัญมาก ฟังเพื่อผลประโยชน์ของของคนที่พูดให้เราฟังจริงๆอะไรเงี้ย เหมือน เราอาจจะมีความรู้อะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่ามันเยอะอะไรเงี้ย แต่พอไปถึงชุมชนแล้วเนี่ย ชุมชนรู้เยอะกว่าเราแน่นอนในสิ่งนั้น เพราะว่าเขาอยู่ตรงนั้น เขาอยู่ในพื้นที่ อันนี้เขาดอยตุงสอนว่าเรา ไม่ควรจะทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วอะไรเงี้ย
แสดงว่าจากการทำงานร่วมกับชุมชนที่ดอยตุงได้จุดประกายให้เราต่อยอดสร้างการท่องเที่ยวเพื่อชุมชนขึ้นมาใช่ไหมครับ
เราได้รับโอกาสจากดอยตุงให้มาทำแผนพัฒนาธุรกิจโฮมสเตย์ให้กับหมู่บ้านที่เนี่ยที่สวนป่า ตอนนั้นเราก็ ใช้ความรู้จากที่เราเรียนที่อเมริกามาว่าจัดการบริหารธุรกิจยังไง แล้วก็มา implement กับที่นี่ แล้วก็ ใช้ทักษะของดอยตุงด้วยในการฟังกับคนฟังยังไงอะไรเงี้ยฮะ คือที่เนี่ยหมู่บ้านสวนป่าเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของ Local Life เหมือนกัน เพราะตอนนั้นเราก็เรายังไม่มีทักษะไม่มีอะไรเลย เราเหมือนเรามาเรียนรู้ on the job training ไปกับชุมชนพร้อมๆกัน สุดท้ายเราก็ได้การจะทำท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยต้องจัดการยังไง มีทักษะอะไรบ้างที่เราต้องรู้หรือชุมชนเองต้องรู้ ก็ได้เป็นทักษะเป็นกระบวนการที่เราสกัดออกมาได้จากการทำงานจริงๆในพื้นที่อะไรเงี้ย เราก็ไป implement ต่อกับชุมชนอื่นเรื่อยๆ
กระบวนการทำงานร่วมกับคนในชุมชนเพื่อจัดรูปแบบการท่องเที่ยวขึ้นมาต้องทำยังไงบ้างครับ
ที่จริงเรามีอยู่ประมาณ สิบสาม ขั้นตอนในการเตรียมความพร้อมชุมชนให้ให้เข้าสู่ตลาดของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะฮะ เราต้องศึกษาองค์ประกอบก่อน ศึกษาภายนอกก่อนว่าโอเคหมู่บ้านเนี้ย ตามหลักภูมิศาสตร์ ตามหลักความน่าสนใจหรือความเข้มเข้มเข้มแข็งของชุมชนเนี่ยเขาพร้อมมากน้อยแค่ไหน นะครับเหมือนเหมือนเป็นการคัดเลือกชุมชนไปด้วยแล้วชุมชนต้องคัดเลือกเราด้วยว่าชุมชนอยากทำงานกับเราจริงหรือเปล่าหลังจากนั้นเราก็จะมาคุยกันว่าหลักการพื้นฐานของการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยมันเป็นยังไงมาเรื่องผลกระทบของการท่องเที่ยวเพราะทำท่องเที่ยวแน่นอนมันเป็นดาบสองคมเนี้ยถ้าคมดีจะส่งเสริมมันยังไงคมร้ายจะป้องกันมันยังไง พอชุมชนเข้าใจเรื่องนี้เสร็จแล้วนะเราก็มาวางโครงสร้างของการทำธุรกิจด้วยว่าว่าใครจะดูแลอะไรในหมู่บ้าน หลังจากนั้นก็ไปพัฒนาเส้นทางร่วมกันว่าโอเคเราจะนำเสนอเส้นทางแบบไหนหนึ่งวันสองวันหนึ่งคืนมีโฮมสเตย์ไหมถ้ามีโฮมสเตย์ต้องทำยังไงต่อเพื่อให้ได้มาตรฐาน แล้วไกด์ที่จะนำเที่ยวล่ะเราควรจะใส่ใจเรื่องอะไรบ้างจนกระทั่งกระบวนการสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการเปิดตัวสู่ตลาดอะไรเงี้ยลงเว็บไซต์หรือว่า อะไรต่างๆนานา
อย่างที่คุณไผ่บอกว่าหมู่บ้านสวนป่าดอยตุงแห่งนี้คือจุดเริ่มต้นของการทำงานท่องเที่ยวเพื่อชุมชน ช่วยเล่าถึงการทำงานในพื้นที่นี้ให้ฟังหน่อยครับ
ที่นี่จะเป็นป่าที่สวยงามมากเป็นเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากเกิดจากการที่สมเด็จย่าท่านมามา มาฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในการจากปลูกฝิ่นให้กลายเป็นปลูก ป่าแทนอะไรปลูกกาแฟอะไรที่นี่สวนป่าก็เป็นพื้นที่ที่กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งเพราะฉะนั้นเส้นทางเดินป่าที่นี่สวยมากเราทำงานกับชุมชนในการเตรียมเส้นทางเดินป่าค่อนข้างหลากหลายใครจะเดินแบบเบาๆก็ได้เดินแบบสวยๆอะไรเงี้ยเดินแบบ adventure นิดนึงก็ได้หรือเดินแบบหนักเลยก็ได้มีมีให้ให้สามเลเวลหลากหลายซึ่งวันนี้เราจะได้ลองไปเดินดูไปชิมลางดูว่าการเดินป่าแบบแบบที่ง่ายที่สุดของหมู่บ้านนี้เป็นยังไง
น่าสนใจจริงๆครับ ถึงตอนนี้คุณผู้ชมคงเข้าใจแนวคิดของการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนแล้วนะครับ ว่าคือการท่องเที่ยวที่บริการจัดการโดยชุมชนและเพื่อชุมชนนั่นเอง ซึ่งนอกจากจะสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนในพื้นที่แล้ว ยังเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้เกิดการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงชุมชนในทางที่ดีขึ้น รวมถึงกระตุ้นให้เกิดการอนุรักษ์ธรรมชาติ และวิถีชีวิตของตนไว้อย่างยั่งยืนอีกด้วย ในช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจเส้นทางเดินป่าในสวนป่าดอยตุงด้วยกันติดตามให้ได้นะครับ
ป่านี้คือป่าสมุนไพร เป็นป่าที่ที่ชุมชนใช้ประโยชน์กับต้นไม้ต่างๆเพื่อเป็นยารักษาโรคหรือเป็นอาหาร